ดีเอสไอเดินหน้าสอบคดีฟอกเงินและอั้งยี่ฟันขบวนการฮั้วเลือกสว อธิบดี ดี เอส ไอ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำนำเจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะแถลงร่วมกับนายสมบูรณ์ม่วงกล่ำที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมถึงความคืบหน้าคดีฮั้วเลือกสวซึ่งล่าสุดสภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีและสภ.โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามส่งเรื่องเข้ามาเพิ่มเป็นคดีอาญาฐานอั้งยี่ ซึ่ง ดี เอส ไอ พิจารณารับเรื่องไว้เป็นคดีพิเศษแล้วเพราะเกี่ยวพันกับคดีฟอกเงินที่รับไว้ก่อนหน้าเบื้องต้นยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอั้งยี่กับใครแต่พบพฤติการว่ามีผู้เกี่ยวข้องจำนวนมาก ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ดี เอส ไอ แต่งตั้งเจ้าหน้าที่สามนายทำงานประสานกับกกต.แลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างใกล้ชิดสอบสวนพยานบุคคลร่วมกันเพื่อไม่ให้เสียเวลา โดยมีอัยการร่วมด้วยซึ่งได้สอบไปแล้วกว่าสามสิบปากเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเชื่อมโยงธุรกรรมทางการเงิน แล้วจะนำ เอ ไอ มาวิเคราะห์พฤติกรรมของตัวบุคคลที่เข้าไปอยู่ในสถานที่จัดการเลือกสวระดับประเทศ รวมทั้งให้ผู้เชี่ยวชาญทำการวิเคราะห์พฤติกรรมการลงคะแนนของผู้สมัครสวด้วย ทั้งนี้ ดี เอส ไอ กับกกต.จะแยกกันพิจารณาความผิดเพราะถือกฎหมายกันคนละฉบับ ดี เอส ไอ จะพิสูจน์ความผิดเรื่องการฟอกเงินและอั้งยี่ขณะที่กกต.จะพิสูจน์ความผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้ง ส่วนจะเชื่อมโยงถึงพรรคการเมืองที่อยู่เบื้องหลังหรือไม่อธิบดี ดี เอส ไอ ระบุว่ายังอยู่ระหว่างติดตามข้อมูล ส่วนเสียงวิจารณ์ว่า ดี เอส ไอ รีบเร่งทำคดีจนน่าสงสัยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่าดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนหลังรับเรื่องมาสืบสวนเมื่อกันยาปีหกเจ็ด กระทั่งกุมภาพันธ์ปีหกแปดจึงนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษเป็นครั้งแรก และหกมีนาหกแปดจึงพิจารณารับไว้เป็นคดีพิเศษ รวมระยะเวลากว่าหกเดือนเป็นไปตามขั้นตอนปกติ